แม่ดื้อบินจากแบงคอกนะคะไปลงที่อิสตันบูลแต่ว่าตอนที่ออกจากไทยเนี่ยแม่ดื้อใช้เครื่องการบินไทยนะคะซึ่งบนเครื่องบินเนี่ยเขาก็เสิร์ฟเป็นอาหารไทยแล้วก็มีอาหารฝรั่งให้เลือกด้วยพี่ยิ้มกับพี่ดื้อเลือกอะไรก็ไม่รู้แม่ดื้อจำไม่ได้ของแม่ดื้อเป็นฉู่ฉี่ปลานะคะแล้วก็ตรงสลัดเนี่ยเขาเสิร์ฟเป็นเหมือนส้มตำไทยแต่ไม่ใส่พริกอะค่ะน้ำยำก็จะเป็นแบบน้ำยำส้มตำไทยนะแม่ดื้อก็กินไปได้ครึ่งหนึ่งนะคะไม่ไม่ไม่ชอบกลิ่นมะนาวเหมือนแบบมันอยู่ในกล่องนานหรือเปล่าไม่รู้มันออกขมๆแต่ว่าพี่ดื้อชอบนะคะพี่ยิ้มไม่กินเลยเพราะพี่ยิ้มก็จะกินอาหารไทยยากนิดนึงนะแต่ว่านางไม่ได้มายากกับแม่ดื้อนั้นโอเคตอนนี้ก็มาถึงอิสตันบูลแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ดื้อจะต่อเครื่องไปลงที่ออสโลพอมาถึงออสโลเนี่ยแม่ดื้อไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่ายุ่งแล้วก็พอเรามาถึงที่สนามบินกาเดมูนที่ออสโลแม่ดื้อก็ขับรถกลับบ้านกันกับพี่ยิ้มพี่ดื้อนะคะพี่ยิ้มก็ชวนแวะที่ร้านขายขนมปังซึ่งมันมีชื่อแบบว่าเป็นชื่อพ้องเสียงในคำของภาษาสวีเดนนะคะซึ่งแปลว่าการนอนอะไรประมาณเนี้ยแม่ดื้อก็เลยแบบว่าอ่าดูหน่อยคนเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ที่นี่ก็ขายขนมปังก้อนแบบนี้แพงด้วยนะคะถ้าแม่ดื้อซื้อในปั๊มน้ำมันจะราคาถูกกว่านี้แต่ว่าเขาก็มีหลายหน้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวค่ะเพราะว่าเขาก็รู้แบบว่ากิตติศัพท์ชื่อเสียงเลื่องลือนะคะพวกเราก็แวะซื้อแล้วก็เพราะว่ายังไงก็เป็นทางผ่านอยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่ร้านนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะแม่ดื้อเข้าไปเนี่ยฟังสำเนียงที่เขาพูดกันเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเยอรมันแล้วก็จะเป็นสวีเดนเป็นเดนมาร์กอะค่ะก็จะแบบแถวๆในยุโรปเนี่ยค่ะพวกเราก็ซื้อกันมานะคะแล้วก็เอาเข้ามากินในรถค่ะรสชาติก็ปกติธรรมดานะคะแต่ว่าเขามีท็อปปิ้งหน้าให้เลือกเยอะค่ะขับรถกินตามทางกันมาเรื่อยๆค่ะวันที่แม่ดื้อมาถึงที่ออสโลนะคะก็จะฝนตกแล้วก็ครึ้มนะคะเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกอยู่แบบนี้ค่ะแล้วก็พี่ยิ้มชวนแวะที่อีเกียนะคะซื้อของพอดีแม่ดื้ออยากได้ผ้าปูที่นอนใหม่นะคะก็แวะซื้อกันที่อีเกียจริงๆเห็นที่กรุงเทพแล้วถูกใจแต่ว่าก็ไม่ได้อยากแบกข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะก็แวะชาร์จรถด้วยแล้วก็นั่งกินอาหารกันด้วยนะคะก็กลับมากินกันที่ร้าน Max นะคะซึ่งจะเป็นร้านสาขาของประเทศสวีเดนซึ่งอยู่ในนอร์เวย์เนี่ยมีอยู่สี่ที่เท่านั้นนะคะแม่ดื้อชอบมันหวานของที่นี่มากเลยค่ะคือมันอร่อยอ่ะมันเหมือนกินมันทอดกล้วยทอดประมาณนั้นอารมณ์นั้นเลยค่ะกรอบดีพิมพ์กับพี่ดื้อก็ชอบนะคะที่นี่บอกว่าอร่อยกว่าแม็กอร่อยกว่าเอ่อแมคโดนัลล์แล้วก็เบอร์เกอร์คิงค่ะพอใกล้ๆจะถึงบ้านแม่ดื้อนะคะอากาศก็เริ่มดีนะคะเริ่มมีแดดเริ่มมีอะไรพอใกล้ถึงบ้านแม่ดื้อเนี่ยก็จะเห็นเป็นภูคงภูเขานะคะเพราะว่าแถวบ้านแม่ดื้อเนี่ยภูเขาเยอะก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีวิวสวยตอนนี้ก็อีกไม่นานก็จะถึงบ้านแล้วค่ะก็ชมวิวบรรยากาศข้างทางไปนะคะขับรถจากบ้านแม่ดื้อไปสนามบินออสโลเนี่ยใช้เวลาหกชั่วโมงนะคะแต่ว่าหกชั่วโมงเนี่ยขับไม่ยากนะคะเพราะว่าเป็นทางตรงเป็นมอเตอร์เวย์อย่างเดียวเลยไม่ได้มีแยกไปทางไหนเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะขับง่ายแล้วที่นอร์เวย์รถไม่เยอะเหมือนเมืองไทยแม่ดื้อก็ถือว่าสะดวกนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแม่ดื้อจะรีบตัดคลิปเอามาลงให้ได้ชมกัน